นี่คือซีรีส์มะกรูดจี่ 1 ถัง ตอนที่ 5 EP 5 ตอนจบครับ วันนี้มะกรูดจี่ 1 ถังลูกนี้ พี่อยากให้เขาเป็นสื่อกลางส่งต่อ ปณิธานเกษตรบ้าน ๆ ของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากทำอะไรสักอย่างเพื่อผู้คน มะกรูดลูกไม่กี่บาท คนมักมองว่าไร้ราคา ร่วงหล่นเน่าอยู่ตามพื้นใต้ต้น แต่สำหรับพี่ มะกรูดคือบทเรียนชีวิต เขาสอนพี่เรื่องการมองคุณค่าที่ซ่อนอยู่ และสอนให้รู้ว่า ถ้าเราเอาหัวใจไปทำ มันไม่มีอะไรไร้ค่า ขั้นตอนการทำมะกรูดจี่กิวิรุ้ง คือการต้มกลั่นประสบการณ์ 20-30 ปีของพี่ การเอาภูมิปัญญาชาวบ้านมาผสมกับความตั้งใจจริง ทำให้มะกรูดถังนี้ได้เป็นทั้งยา ทั้งแชมพู ทั้งพลังใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องผมดกดำ หรือกลิ่นหอมชื่นใจ แต่มันคือการลุกขึ้นมาสร้างสิ่งดีๆ เล็กๆ ส่งต่อให้คนรอบข้าง มีหลายคนบอกพี่ว่าชีวิตมันยาก จะเอาเวลาไหนมาหมักมะกรูด ต้มสมุนไพร พี่ตอบได้คำเดียว ถ้าเราเริ่มด้วยหัวใจ ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีจริง มีแต่การเริ่มต้นลงมือทำจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ จากถังมะกรูดสู่ขวดแชมพู จากกลิ่นมะกรูดสู่รอยยิ้มของคนที่ใช้ จากความตั้งใจเล็กๆ สู่พลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะนึกฝัน มะกรูดจี่สื่อสายใจ สื่อความหวัง ว่าถ้าเกษตรกรตัวเล็กๆ อย่างพี่ทำได้ ใครก็ทำได้ แค่เริ่ม แค่เชื่อ และแค่ทำต่อไป ทำน้อยให้ได้มาก มะกรูดถังเดียวอาจสร้างแรงบันดาลใจทั้งชีวิต เริ่ม อย่ารอให้พร้อม เพราะความสุข ความสำเร็จ ความภูมิใจ รอเราอยู่ข้างหน้าเสมอ แค่กล้าก้าวไปหา สิ่งที่คนมองข้ามอาจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตใครบางคน มะกรูดลูกหนึ่งที่ใครว่าร่วงโรยไร้ค่า กลับเป็นจุดเริ่มต้นของพลังใจ เป็นสมุนไพร เป็นเครื่องยังชีพ และเป็นความหวังเล็กๆ ที่ส่งต่อได้ไม่มีวันหมด สิ่งเล็กน้อย ถ้าเราทำด้วยหัวใจ วันหนึ่งจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคง และเมื่อธรรมชาติเกื้อกูล ความตั้งใจเล็กๆ ของเราก็จะเติบโตจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้จริง เริ่ม อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อม ความสำเร็จ ความภูมิใจ รอเราอยู่ข้างหน้าเสมอ แค่กล้าก้าวไปหา แล้วเจอกันใหม่กับต้นไม้ใบหญ้าต้นต่อไป กิวิหมอต้นไม้ สวัสดีครับ